พุทธวจนฉบับอริยวินัย หน้าที่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เห็นปกตัตตะภิกษุแล้ว พึงลุกออกจากอาสนะ พึงนิมนต์ปกตัตตะภิกษุให้นั่ง ไม่พึงนั่งในอาสนะเดียวกันกับปกตัตตะภิกษุ เมื่อปกตัตตะภิกษุนั่ง ณ อาสนะต่ำ ไม่พึงนั่ง ณ อาสนะสูง เมื่อปกตัตตะภิกษุนั่ง ณ พื้นดิน ไม่พึงนั่ง ณ อาสนะ ไม่พึงจงกรมในที่จงกรมอันเดียวกันกับปกตัตตะภิกษุ เมื่อปกตัตตะภิกษุจงกรมอยู่ในที่จงกรมต่ำ ไม่พึงจงกรมในที่จงกรมสูง เมื่อปกตัตตะภิกษุจงกรม ณ พื้นดิน ไม่พึงจงกรมในที่จงกรม หมวดที่แปด ดูกรภิกษุทั้งหลาย อันภิกษุผู้อยู่ปริวาสไม่พึงอยู่ในที่มุงเดียวกันในอาวาสกับภิกษุอยู่ปริวาสผู้แก่พรรษากว่า ไม่พึงอยู่ในที่มุงเดียวกันในถิ่นมิใช่อาวาสกับภิกษุอยู่ปริวาสผู้แก่พรรษากว่า ไม่พึงอยู่ในที่มุงเดียวกันในอาวาสก็ดี ในถิ่นมิใช่อาวาสก็ดี กับภิกษุอยู่ปริวาสผู้แก่พรรษากว่า ไม่พึงนั่งในอาสนะเดียวกันกับภิกษุอยู่ปริวาสผู้แก่พรรษากว่า ไม่พึงอยู่ในที่มุงเดียวกันในอาวาสกับภิกษุผู้ควรซักเข้าหาอาบัติเดิม ไม่พึงอยู่ในที่มุงเดียวกันในถิ่นมิใช่อาวาส ไม่พึงอยู่ในที่มุงเดียวกันในอาวาสก็ดี ในถิ่นมิใช่อาวาสก็ดี ไม่พึงนั่งในอาสนะเดียวกันกับภิกษุผู้ควรซักเข้าหาอาบัติเดิม ไม่พึงอยู่ในที่มุงเดียวกันในอาวาสกับภิกษุผู้ควรมานัต ไม่พึงอยู่ในที่มุงเดียวกันในถิ่นมิใช่อาวาส ไม่พึงอยู่ในที่มุงเดียวกันในอาวาสก็ดี ในถิ่นมิใช่อาวาสก็ดี ไม่พึงนั่งในอาสนะเดียวกันกับภิกษุผู้ควรมานัต พระตถาคตเป็นเพียงผู้บอกทางเท่านั้น ที่เหลือพวกเจ้าเท่านั้นต้องเป็นผู้กระทำกันเอาเอง วันคืนล่วงเลยผ่านไปผ่านไป พวกเจ้ากระทำอะไรกันอยู่ จงยังประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่น ให้บริบูรณ์พร้อมด้วยความไม่ประมาท